สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูหน้างานการแก้ไขรางประตูล้อเลื่อนอันเดิมนะคะ ที่ไม่สามารถเปิดปิดได้เพราะว่าคานเดิมนะคะอยู่ต่ำกว่าพื้นถนนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะสกัดนะคะ หรือว่าเจาะดินแล้วก็เอาดินขึ้นมานะคะ ตามขนาดความกว้างของคานที่เราจะเทค่ะ ตัวคานประตูเราก็จะประกอบขึ้นมาใหม่นะคะ จะเป็นเหล็กข้ออ้อยสี่หน ส่วนปลอกคานจะเป็นขนาด สิบคูณสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เหล็กของตัวรางล้อเลื่อนนะคะ ก็จะเป็นเหล็กฉากขนาด สองคูณสอง นิ้วนะคะ รางประตูอันเดิมนะคะ เราไม่ได้สกัดออกค่ะ เราจะนำรางอันใหม่นะคะ มาวางทับด้านบนติดตั้งตำแหน่งเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมคือว่าความสูงนะคะ ก็จะสูงขึ้นมาจากคานเดิมนะคะ ประมาณ สิบห้า เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเข้าแบบเทคานนะคะ ความยาวของตัวรางประตูอันนี้นะคะ ก็จะยาว เก้า เมตรค่ะ ความกว้างนะคะ สามสิบห้า เซนติเมตร ส่วนปูนที่เราจะผสมเทคานนะคะ ก็จะเป็นปูนแดงค่ะ เนื่องจากหน้างานตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ไกลน้ำหน่อยค่ะ ไกลน้ำไกลดินไกลทราย แล้วก็ใช้รถไถนะคะ ทยอยขนวัสดุอุปกรณ์มาทำงานกันตรงนี้ค่ะ หลังจากผสมปูนมาเทจนเต็มแล้วนะคะ เราก็จะใช้เกรียงไม้ค่ะ มาเกลี่ยปูนนะคะ โดยจะให้ระดับปูนนะคะ อยู่ต่ำกว่าเหล็กเพลานะคะ ประมาณนี้ค่ะ เหล็กฉากสองเส้นที่ทางทีมงานแม่น้องซันติดตั้งเข้าไปนะคะ ก็จะมีหน้าที่ประคองล้อรถนะคะ ไม่ให้โดนเหล็กเพลาโดยตรงค่ะ ระหว่างที่รอปูนเซตตัวนะคะ เราก็จะมาซ่อมแซมแก้ไขรั้วให้ทางท่านเจ้าภาพฟรีๆค่ะ ช่วยเหลือกันนะคะ อันไหนดูไม่สวยไม่งามนะคะ เราก็จะจัดแต่งให้ใหม่ค่ะ ส่วนปูนที่เหลือนะคะ จากการเทคานเราก็จะมาเทบริเวณตีนต้นเสาของเสารั้วลวดหนามค่ะ ส่วนระดับของตัวประตูที่สูงขึ้นนะคะ ตัวส่วนที่เป็นล้อประคองนะคะ เราก็จะต้องขยับขึ้นใหม่เช่นเดียวกันค่ะ ตัดออกแล้วก็ยกขึ้นนะคะ เชื่อมในตำแหน่งใหม่ค่ะ พาชมใกล้ๆก็จะประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเราก็จะมาเก็บรายละเอียดโดยการใช้เกรียงไม้ แล้วก็จะใช้ฟองน้ำนะคะ ชุบน้ำหมาดๆค่ะ มาเช็ดตรงจุดที่เป็นปูนนะคะ ที่ว่าติดกับเหล็กค่ะ เช็ดออกจากเหล็กนะคะ จากนั้นก็ รอปูนให้แห้งมาแกะแบบ แล้วก็สามารถขับรถวิ่งข้ามไปข้ามมาได้เลยค่ะ